ส่งมอบรถวีโก้แชมป์สีขาวไกลแค่ไหนติดตามวันนี้ได้เลยครับ ลำตะคอง ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่ปากช่องแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในเพจนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ หรือว่าช่องทางของนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับเดินทางไกลหน่อยนะครับ วันนี้ต้องเดินทางประมาณ 2 วันนะครับ ถึงจะถึงบ้านลูกค้านะครับ กับวีโก้แชมป์สีขาวคันนี้นะครับ ก็คันนี้นะครับ ผมจะเดินทางไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผมออกเดินทางตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ตั้งแต่ตี 5นะครับ ออกจากสารคาม ตอนนี้ถึงปากช่องไฮเวย์นะครับ อยู่ที่อำเภอปากช่อง เราออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ เพื่อไปที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้มาพร้อมกับทีมงานธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ ก็ออกเดินทางกันต่อเลยครับ เดี๋ยววันนี้ถ่ายทำคลิปไปเลย จนถึงว่าลูกค้าก็ไม่ได้มาดูรถอีกเหมือนเดิมนะครับ กับวีโก้แชมป์คันนี้นะครับ ไปกันเลยครับ ออกเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่ เขตจังหวัดสระบุรีแล้วนะครับ หลังจากที่สระบุรีไปแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพกันต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้ มาถึงแยกเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปกรุงเทพนะครับ ตรงนี้ ก็ขอเตือนนะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับ ที่ขับรถมาจาก อีสานบ้านเรานะครับ ถ้าจะเลี้ยวนะครับ ในกรุงเทพนะครับ โปรดระมัดระวังตรงนี้นะครับ อย่าเหยียบเส้นจราจรตรงไหนนะครับ ผมจะบอกได้เลยนะครับ ก็คือนะครับ เราต้องตามเส้นตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามเลยนะครับ ห้ามไปเหยียบเส้นตรงลายนะครับเส้นลายนะ คุณโดนแน่นอนนะครับ ใบสั่งมีแน่นอนนะครับ เส้นทึบจราจรนะครับ ก็ตรงระวังนะครับ อย่าเด็ดขาดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับสระบุรีเนี่ยระวังด้วยนะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีจากนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับทีมงานหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 กับการส่งมอบรถ ทางด้านภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ เดินทางเข้ามาสู่กรุงเทพแล้วนะครับ อยู่ในรังสิตนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ขึ้นทางด่วน นะครับ ขึ้นทางด่วนแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับ สะพานพระราม 9นะครับ เข้าสู่สมุทรสาคร แล้วยิงลงเส้นลงใต้เลยนะครับ เอาถึงกรุงเทพแล้วนะครับวิวสวยๆในมุมเมืองหลวงของเรานะครับรังสิตนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วปั๊บก็ดอนเมืองนะครับ ดอนเมืองต่อเลย สนามบินดอนเมืองนะครับ อยู่บนทางด่วนอยู่นะครับ หลังจากที่ผ่านดอนเมืองมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นทางด่วนมาเรื่อยตอนนี้ก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มาถึงนี่เลยนะครับ สะพานพระราม 9นะครับ สะพานพระราม 9ตึกนะครับ ตึกกสิกรไทยนะครับ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สะพานพระราม 9ส่วนที่ข้างสร้างกำลังใกล้จะเสร็จเนี่ยสะพานอะไร ผมก็ยังไม่ได้มีชื่อเลยนะ สะพานอันนี้คือสะพานพระราม 9นะครับ อันนั้นสะพานแขวนของไทยแห่งใหม่เหมือนกันนะครับข้างๆกันสวยงามมากนะครับ สวยงามจริง ๆ นะครับ บอกได้เลยว่าสะพานพระราม 9นี่สวยงามจริง ๆ นะครับ จุด เป็นจุดแลนด์มาร์คเลยนะครับ ของกรุงเทพเลยนะครับนี่ ตึกใบหยกนะครับเอ้ยไม่ใช่ตึกกสิกรนะครับ นี่เลยนะครับ ข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับ อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยตอนนี้นี่นะครับ นะครับ เดินทางนะครับ มุ่งสู่แดนภาคใต้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ข้ามมาฝั่งธนแล้วนะครับ ต่อไปนี้ นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก็มาถึงนี่แล้วนะครับ แถว สมุทรสาครนะครับ เป็นแถวที่จำหน่ายเกลือนะครับ เป็นนาเกลือนะครับ ก็เป็นนี่นะครับ เป็นทุ่งนาเกลือนะครับ ก็เป็นสมุทรสาครนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น พื้นที่เข้าเขตนะครับ สมุทรสงครามนะครับ อยู่ที่อำเภอจังหวัดสมุทรสงครามต่อกันเลยนะครับ ก็ ข้ามหลายจังหวัดนะครับ วันนี้นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว ไปส่งถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนทุกที่เหนืออีสานกลางใต้ส่งทั่วประเทศไทยครับ ก็เข้าสู่ถนนหมายเลข 4นะครับ มุ่งหน้าสู่ภาคใต้นะครับ ตอนนี้เข้าสู่ต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ขนมหม้อแกงเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับ คงไม่ถึงนะครับที่ นครศรีธรรมราชนะครับ คงจะไปพักอยู่ที่แถว ไม่ประจวบก็ชุมพรนะครับ เพราะว่าครึ่งวันแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับ ออกตั้งแต่ตี 4นะครับ ก็เดินทางกันแบบยาวนานเลยนะครับสำหรับนิพนธ์ออโต้คาร์ส่งถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนนะครับ ตอนนี้ถึงเพชรบุรีเข้าสู่ต้อนรับเข้าสู่เพชรบุรีแล้วนะครับอดใจรอครับ ติดตามกันไประหว่างทางก็มีทั้งแดดทั้งฝนนะครับ ลูกค้า แต่เราก็ไม่ย่อท้อกับการเดินทางเข้าสู่ ภาคใต้ของเรานะครับ เหนืออีสานกลางใต้นิพนธ์ออโต้คาร์ไม่เคยหวั่นนะครับ กับลูกค้าทุกๆท่านยินดีให้บริการนะครับ บริการด้วยใจนะครับ ด้วยใจรักด้วยนะครับ จะได้เป็นญาติพี่น้องกันหลายๆภาคนะครับ อันนี้ เมื่อสักครู่ที่ฝนตกตอนนี้แดดออกนะครับเจอทั้งฝนทั้งแดดโอ้โห สมรรถนะเยี่ยมในการขับรถวันนี้นะครับแดดฝนลม โอ้เจอทุกสถานการณ์ครับตอนนี้นะครับก็มาถึงนะครับอุทยาน พฤกษาอะไรของหัวหินนะครับ อยู่ในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็พักเครื่องรถนิดนึงนะครับก็ดูนะครับ สตาร์ทยังไม่ดับเครื่องเลยนะครับ ไม่ดันไม่ไอแน่นอนเห็นไหมครับวิ่งมาตั้งแต่ตี 4นะครับยังไม่ได้ดับเครื่องเลยนะครับ น้ำไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับน้ำก็ไม่ดันนะครับคันนี้ให้เห็นกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตพักเครื่องรถแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดินทางต่อครึ่งเกือบจะถึงวันแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หัวหินนะครับ มาเที่ยวด้วยนะครับก็เป็นเที่ยวการดีนะครับ ออกครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับอยู่นู่นเลยนะครับที่สวนอะไรนะครับนี่เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับสวน พักดีนะครับอะไรผมยังไม่ได้จำชื่อเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ นี่นะครับ เตรียมตัวออกเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวขอพักรถสักแป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำก่อนครับ ลูกค้า เป้าหมายนะครับในการพักรถของวันนี้นะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ 4:40 น.แล้วนะครับเหลืออีก160 กิโลนะครับถึงชุมพรนะครับจังหวัดชุมพรผมก็ต้องพักผ่อนอยู่ที่ชุมพรก่อนนะครับขับรถตั้งแต่ตี 4:30นะครับจากมหาสารคามตอนนี้นะครับถึงประจวบคีรีขันธ์แล้วเหลืออีก150 กิโลนะครับ ว่าจะเข้าไปพักอยู่ที่ชุมพรนะครับระหว่างทางก็ ถนนเส้น ลงใต้นี่ดีมากเลยนะครับก็ไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับรถก็ สัญจรไปมาได้สะดวกสบายมากเลยนะครับก็ขับรถแบบมีมารยาทดีด้วยนะครับเส้นทางนี้นะครับลงภาคใต้เรานะครับ แล้วก็วิวข้างทางก็เป็นป่าไม้ธรรมชาตินะครับแถวเขากุยบุรีนะครับแถวเขากุยบุรีนี่ก็ น่าท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนอยากจะมาเที่ยวโซนทางภาคใต้ออกจากหัวหินมานะครับ ก็เข้ามาเที่ยวได้อุทยานแห่งชาติกุยบุรีก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เดินทางเข้ามุ่งหน้าเข้าสู่นะครับที่ จังหวัดชุมพรนะครับ ตอนนี้ก็ถึง อุทยานแห่งชาตินะครับ อะไรเนี่ยอ่านไม่ทันนะครับ <laughs> อ่ะว่ากันไปต่อครับเดี๋ยวถึงที่พักเดี๋ยวชุมพรเดี๋ยวก็จะรายงานไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับติดตามกันไปชมให้จนจบนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งพอดีก็เข้าถึงที่ ใจกลางเมืองชุมพรนะครับก็เดี๋ยวตอนเช้านะครับขอพักผ่อนก่อนแล้วจะเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ถึงชุมพรแล้วนะครับขอพักก่อนแล้วตอนเช้านะครับจะออกเดินทาง ไปที่นครศรีธรรมราชต่อกันเลยนะครับ ขอพักผ่อนก่อนครับคืนนี้พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เติมน้ำมันแวะเติมน้ำมันนะครับ เนื่องจากเติมน้ำมันเต็มถังนะครับ มาจาก สารคามนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชุมพรนะครับ ก็จะออกเดินทางต่อกันแล้ว อันนี้นะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วประมาณ200กว่ากิโลนะครับ ก็จะถึงบ้านลูกค้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ก็ สวัสดีตอนเช้าวันนี้ก็ออกเดินทางกันไปต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ให้ดูให้จบนะครับ วันที่2นะครับ ออกจากปั๊มมาก็จะเข้าสู่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็อีกประมาณ180 กิโลนะครับ ถึงที่ บ้านลูกค้านะครับ อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้วันที่2แล้วนะครับ ในการขับรถเดินทางมาจากมหาสารคามเพื่อมาส่งมอบให้ลูกค้าที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดินทางมาระยะทางไกลจริง ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ทีมงานธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ด้วยนะครับ ระหว่างสองข้างทางนะครับ เข้ามาแถวสุราษฎร์ธานีหรือว่านครศรีธรรมราชก็จะเป็นประเภทสวนปาล์มนะครับ เยอะ อันนี้ข้างทางสวนปาล์มทั้งนั้นเลยนะครับ ปาล์มน้ำมันนะครับ มาถึงภาคใต้นะครับ สุราษฎร์แล้วนะครับ ก็สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็เคยเห็นนะครับ สะพานอะไรสูงโด่งเลยนะครับ อะไรนะสะพานนะครับ สะพานศรีสุราษฎร์นะครับ ผมไม่เคยเห็นนะครับขึ้นครั้งแรกนะครับสะพานศรีสุราษฎร์โอ้โหนะครับ นี่เลยนะครับสะพานศรีสุราษฎร์ นะครับ เป็นยังไงเนาะเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ ก็ดูด้านข้างนะครับ มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ที่สะพานศรีสุราษฎร์นะครับ ก็วิวค่อนข้างสวยงามนะครับ โอ้โห สวยจริง ๆ นะครับ มาเมื่อมาส่งรถเนี่ย เป็นนี่แหละคือกำไรนะครับที่ได้นะครับ ในการส่งมอบรถนะครับ วิวสวยจริง ๆ นะครับ วิวสวยมากจริง ๆ เลย ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วครับป้อมตำรวจทางหลวงนะครับ นี่ในครับถึงแล้ว โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เจอกับลูกค้ากันเลยครับ นี่นะครับ ถึงวันเป็นการพลซิชนของแท้ครับของแท้ครับตำรวจแล้วเดี๋ยวไปเจอลูกค้ากันเลยครับ
โอเค
ถึงเรียบร้อยนะครับ
ครับ สวัสดีครับผมชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับผมมามอบรถที่นครศรีธรรมราช
ครับผม
พี่ชายติดตามมานานหรือยังครับผม
ผมประมาณ เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งโอ้โหเดือนหนึ่งยังกล้าตัดสินใจซื้อกับทาง
ครับ
ยังกล้าเลย
ร้านเราเพราะว่าอะไรครับพี่
ครับ
คิดว่า ในใจว่าเดือนหนึ่งเนี่ย
ไม่ตอนแรกว่าไม่ได้คิดอะไรแต่พอได้คุยกับเขารู้สึกว่าโอเคมันชัดเจนใช่ไหม
เป็นกันเอง ครับ
มันกันเองไม่มีลูกอะไรตุกติกอะไรใช่ไหม
ครับ จริงเราก็เลยไม่
ดูเป็นกันเองอะไรแบบเนี้ย
ครับ ก็เลยมั่นใจว่าแล้วก็ดูว่าเราไปส่งรถจริง
เดี๋ยว
แล้วก็กล้าตัดสินใจซื้อ
ครับ
เซ็นไฟแนนซ์นะครับ อนุมัตินะครับเรียบร้อยนะครับพี่เขาก็ของธนาคารค่างวดอะไรก็เราก็บอกชัดเจน
ครับผม
ค่างวดตามนั้นเลยเดี๋ยวเขาจะส่งเอกสารมาบ้านพี่แล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ยังไงก็พี่ฝากหน่อยว่า
แรงตายเอาคนนี้มาตายมาตายมาเนี่ย
พูดใจให้ฟังนะเอาพูดใจ
ครับโอเค
ครับ ซื้อรถกับ
นี่ซื้อรถก็ไป อะไร
นิพนธ์
นิพนธ์ออโต้คาร์นี่โอเคชัดเจนครับ ไม่ <laughs> โอเคครับ
ชัดเจน
เชื่อถือได้ครับเชื่อถือได้ครับ
ชัดเจนกว่านี้ เชื่อถือได้ไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับ
ครับ
พอดีพี่มีหลานติดนะครับตอนนี้ก็ยากหน่อย
ครับครับผม
ร้านนี้
นิดนึงนะครับขอไปด้วย
โทษหน่อยครับ
วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะครับกับพี่ตายศมาก็ไปวัดเจดีย์ ใช่ไหม
จะไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับผมมีจิตว่าอยากไปอ
ใช่ครับ ขอมอบหน่อยมอบ
๋อคุณหลานเนี่ย ร้องไห้แล้ว
เดี๋ยวเอา
ครับผมสุดยอดครับสุดยอดครับ
ลาไปก่อนนะครับพี่นะ
เยี่ยมครับ
ครับผมขอบคุณมาก
เดี๋ยวยังไม่มอบของเลย
อันนี้ของ
ไม่ใช่
เหรอ
ของฝากเรานะครับของฝากทางร้านเรานะครับ
ฝากให้ ผู้หญิงก็ได้นะ ผู้หญิง
ขอแน่ๆนะครับผมขอผ้านี่
อันนี้กินปลาร้าป่ะเนี่ย ชอบ พี่เขาบอกว่าอยากกินปลาร้านะครับ <laughs> แล้วก็เสื้อสวยๆมาฝาก
นะครับขอบคุณนะครับ
นะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับพี่นะ
ครับ
ขอบคุณนะคร
แล้วผัมก็ได้ของฝากนะครับนะผมก็ได้ของฝากกลับบ้านแล้วนะโอเคเลยนะ
บ ของฝากนะวันนี้นะครับผมก็มาที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับของแท้แน่นอนนะครับหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงอำเภอสิชลนะครับอยู่นี่เลยนะครับส่งมอบให้ลูกค้านะครับพี่เขาอยู่ที่นี่เลยนะครับขอบคุณนะครับคุณพี่มากๆกับ Toyota วีโก้แชมป์ลูกค้าก็ไม่ได้ไปดูรถนะครับวันนี้ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
นี่ก็ได้ของฝากกลับบ้าน
ครับผม
นี่นะครับ
โอเคครับ
พี่อันนี้อะไรอะพี่เงาะครับเงาะ
เงาะกับสตอ
ขอบคุณมากครับได้ของฝากแล้วกลับบ้านเลยจากนครศรีธรรมราชเลย
ตอนนี้นะครับ พี่ธนยศเราห่วงอย่างเดียวนะครับห่วงของฝากนะครับ
มีห้อง มีทุเรียนลูกหนึ่ง
ได้ น้องมีทุเรียนลูกนึง
ก็ขอบคุณนะครับพี่นะ
ครับผม
ขอบคุณนะครั
ครับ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 
บขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ เราก็จะมาพร้อมเดินทางกลับนะครับ
ใช่
อันนี้คุณนะนะครับของฝากด้วยก็มีอันหิ้วอย่างเดียวนะครับถ่ายรูปเซลฟี่ของฝากก่อนอย่างเดียวนะครับตอนนี้
ได้ของฝากแล้ว
นะครับพี่ครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ นะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะ เดินทางปลอดภัยได้ลูกมันหมานะมาอยู่ภาคใต้เลยเด้อคราวนี้นะพ่อมาส่งแล้วนะครับขอให้ลูกกลับไปอยู่กับเอาขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ แล้วเจอกันนะครับคลิปหน้าว่าไปส่งที่ไหนนะครับเหนืออีสานกลางใต้ไปหมดแล้วนะครับวันนี้คุณแม่ก็มาด้วยนะครับแล้วก็คุณน้านะครับมามั่วทีมงานเลยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยวันนี้ถ่ายคลิปตั้งแต่2วันนะครับกว่าจะมาถึงที่อำเภอสิชลจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปขอพรที่วัดไอ้ไข่กันต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ล้านล้านวิวเลยนะครับ